สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัย Channel ขอนำเสนอเหรียญ10 บาท2สี วาระครบรอบ100 ปี โรงพยาบาลกลางสำนักการแพทย์ กรุงเทพมหานคร ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 9 เหรียญนี้มีความสวยงามนะครับ ด้านหลังเป็นรูปตาสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานครคือพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณครับ ก็อย่างที่เคยได้คุยกับเพื่อนสมาชิกไปนะครับ ถ้าท่านใดต้องการเหรียญนี้ไปสะสมก็ยินดีแบ่งปันให้ในราคามิตรภาพนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้ครับสำหรับสมาชิกที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอบคุณมากครับ เรามีกลุ่มไลน์เกี่ยวกับเรื่องเหรียญ10เหรียญสะสมเหรียญ20 บาทนะครับ สมาชิกท่านใดต้องการเข้ากลุ่มไลน์ก็แจ้งได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ